เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงชฎาพร สุขแก้ว มาจากโรงเรียนเขาบังไกร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คุณย่าติดไลน์ คุณยายติดเฟซ อาทิตย์แรกคุณย่าก็ดูร่าเริงดี พอย่างเข้าอาทิตย์ที่สองคุณย่าก็เงียบลง พี่สมศักดิ์มากระซิบด้วยว่า กลางคืนคุณย่านอนไม่หลับ บางทีก็นอนร้องไห้ ความจริงคุณย่ามีลูกอีกหนึ่งคนก็คือคุณอาเม แต่คุณอาเมแต่งงานกับฝรั่งไปอยู่ที่อเมริกา คุณอาเมชวนคุณย่าไปอยู่อเมริกาด้วย แต่คุณย่าไม่ยอมไป พอเห็นคุณย่าซึมๆ ทุกคนก็ให้น้ำอุ่นเป็นตัวแทนมาสืบดูว่าคุณย่าเป็นอะไร ไม่สบายตรงไหน หรือคิดถึงใคร น้ำอุ่นเพิ่งจะเรียนจบประถมสองจะให้เป็นนักสืบซะแล้ว นักสืบหญิงอย่างน้ำอุ่นจะทำอะไรได้ นอกจากมองด้วยสายตาและถามด้วยปาก น้ำอุ่นถามคุณย่าว่า คุณย่าคะคุณพ่อให้ถามว่าคุณย่าไม่สบายหรือเปล่าคะ นับเป็นประโยคที่กระตุ้นคุณย่าได้ผล เพราะคุณย่าย้อนถามน้ำอุ่นว่า ทำไมพ่อเราเขาไม่มาถามเองล่ะ น้ำเสียงตวัดสูงขึ้นเล็กน้อย น้ำอุ่นก็เห็นว่า ถ้าคุณย่าจะไม่พอใจคุณพ่อแน่นอน น้ำอุ่นก็เลยพูดแก้แทนคุณพ่อว่า อ๋อ คุณพ่อเขาทำงานหนักนะคะ แทนที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ประโยคของน้ำอุ่นกลับทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก เพราะคุณย่าย้อนถามน้ำอุ่นว่าพ่อเขาต้องทำงานหนักเพราะต้องเลี้ยงย่าเพิ่มใช่ไหม เอ น้ำอุ่นคิดหนัก พยายามจะช่วยคุณพ่อขึ้นไปอีก ก็เลยตอบว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะคุณย่า ค่ะ